สวัสดีจ้า มื้อนี้กะมาพ้อกับถิ่นอีสานคือเก่าเนาะค่ะ
สวัสดีจ้า น้องกันถิ่นอีสานจ้า มื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดเด้อจ้า
ไปเลยค่ะ
มาค่ะ เก็บเห็ด มันบ่เฒ่า
ดึงเอาเลย โอ้ย มด มด
มาหาเบิ่งเด้อ โอ้ย เจอแล้ว แล้ว โอ๊ะ สิเก็บได้บ่นี่ โอ้ย มันจะเก็บได้บ่น้อนี่นะ
เออ เออ มด มด มด
หมดแล้วเหรอ
ตะกร้าหน่อยค่ะพี่น้อง
น้ำหมากบอกเขาเรียกว่าเห็ดหยัง
บ่รู้อะ
เห็ดแดง เดี๋ยวมันจะก่อนมาเห็ดแดง โอ้ย เอาบ่ได้ เอาบ่ได้
ดึงเอาเลย
เอาบ่ได้นี่เบิ่ง
โอ้ย
ปล่อยให้มันเป็นเชื้อซะ มันเฒ่า มันเฒ่า มันแก่แล้ว นี่ไง เจอแล้ว
ไหน
เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้ย เกิดก็บ่เกิดนำหมู่
มีดอกเดียวบ่
ก็สิแม่นตั๊ว มันบ่เห็นหมู่มันเนาะ พี่น้องเจอแล้วเห็ดแดง
ใส
ยังบ่เฒ่าคือดอกลิงดานี่เด้อ มา เอ้ย ตอนนี้ก็เริ่มอันนี้ละ
ไม่อยากเฒ่าเลยตัวนี้
เอาได้ปะ ได้
นี่เด้ ผู้ใดมาย่างเตะ
บ่คนนะบ่ ไป พี่เด้อ พี่เด้อ มดแดงหลายหลาย ยังบ่เฒ่าเด้อ
มีอีกบ่
นี่เห็ดๆ
น้อย
แต่ก็อยากใจ บ่มีดอกปะ มาหาเบิ่ง
ไปย่าง
พี่เด้ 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 บ่หลายเด้อ เกิดแต่เกิดดอกเดียวครับ เด็กไง ได้หลายละ
อุ้ย ฮังมดแดงด้วยนั่น
อุ๊ย แดงมาก
เฮ้ย อีสานล่ะ
เด็ก เด้อ
เอาเลย
สามดอกติดกันเลย
โอ้ย เอาขี้ลายคักพี่น้อง
บ่ มันบ่ได้ไง
มดแดงจ้ะ พ่อมดแดง
เก็บไว้เด้อ มีดอกเดียว โอ้ย ดึงยากยาก ก็ต้องเอาดอก
ไป ย่างหามาอีกดิ
ไปเฮ็ดได้เลย มดจะหลาย
มันเบิดแล้วบ่
โอ้ย อย่าเพิ่ง
หาเบิ่ง
พี่เด้อ พี่เด้อ ฟังบ่
ใช่ใช่
เห็ดบ่คือเห็ด
เห็ดหยังอันนี้
เห็ดที่กินได้ตัวเนาะ โอ้ ขาดำ หัวดำ มาเลย เด้อ โอ้ย บ่มีดอกน้อยๆ อันนี้เห็ดหยังนี่ เห็ดนี่ นี่แค่นี้ มันเห็ดกินได้อยู่บ่นี่
กินได้อยู่ดอก
อันนี้บ่แม่น
บ่แม่น
ดอกน้อยๆ เลย โอ้ย
เบิดแล้วบ่ เคลียร์เบิ่งดู เอาไว้เคลียร์เบิ่งดู
สาวคือกันแซ่บ
เห็ดหยังเนาะ
เห็ดกระตัน เห็ดหูหนู
เห็ดหยังเฮาก็เอา เห็ดหยังเฮาก็เอาเบิดเนาะค่ะพี่น้อง
กินได้ บ่ว่าจะกินได้ อะไรกินได้เอาได้ เห็ดเฮาก็ได้แค่นี้เด้อ
มีเห็ดหยังแน่ล่ะนี่
มีเห็ดผึ้งเนาะ เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้งหยัง
บ่รู้
เห็ดผึ้งกระเบ้าบ่
เห็ดผึ้งกระเบ้าล่ะ แม่นบ่
เอ้า
แล้วก็เห็ดอันแดง
มีฮอดเห็ดกระตันเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ